บวก TP.Coffee นะครับ กับ TP.Koko นี่ดิ ทีอันนี้เป็น Coffee มันบอก นั่นน่ะคนละสีได้นี่ อันนี้โกโก้เนี่ย อันนี้กาแฟเนี่ย
ร่วมด้วยช่วยกันให้คิดให้มีรายได้ คนสาธารณะมหารายได้ยอดวิวปังปัง
แม่นก็บ่มีในไลน์
พูดไปแล้วก็เฉยไผเฉยมันแล้วก็แล้วโอ้ยเอากิน เอา กินอยังบ่เนี่ย
ขอเนี่ยว่าจากซองหนึ่ง
เอา เอาอันนี้บ่หรือเอาอันนั้น หรือเอาอันนี้บวกอันนี้
เอาซองอันไปก็ได้ปะ
อืม
เอามาบวกเลย
ทำไมแม่คะ
ใช้น้ำม้อนอ่ะ
มาเรา
ขอเนี่ย
นี่
โอ้ขอเนี่ยเด้อหนึ่งซองเอากาแฟอันนี้เดี๋ยวผม
เด้อ เพิ่นว่า
นี่วงไหนเขาให้ขอ
มีห้องนี้ละพอน่ะมองอื่นบ่มีดอก
เอาอยู่บ่นี่
เอากินอันนี้นะไปใส่ปุ๋ยน้ำกันเด้อ
เอา
ไป
ใส่นอน้ำเฮาน้ำห้อนเฮาอยู่ใส่นอ
นี่ บายมึงดูฮ้อนอยู่บ่นะ
ห้อนบ่
บ่บายซะก่อน
โอ้
เอารุ่นได้อีกครับ
เออสำนี่ละ
เอ้อีนายที่อยู่จำปาดงนั่นแล้วเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านรองผู้ใหญ่บ้าน
แก้วกาแฟมีบ่แถวนี้ฮะ
อยู่ไส
ที่ว่าเขาไป เขาไปหาเล่าเที่ยวแรกๆนะข้างบ้านผู้ใหญ่บ้าน
บางทีเราตุ้ยตุ้ยนุ่ยนุ่ยมาน่ะบ่
ถ้าเป็น เออเออเออ
ผู้ซอย
ผู้ช่วยบ่
ของใครนี่ยืมเลยนะนี่ ยืมเลยเด้อของใครนี่
ผู้ช่วย
เออเอารุ่นนั่นแหละ
ผู้ช่วยบ่พ่อ บ่มีนี่นี่
สิเฮ็ดหยังนะนี่
ผู้ใหญ่บ้านใด
ลำ จำปาดง
จำปาดงหมู่ห้าบ่
โอ้ รับไปประเทศเนเธอร์แลนด์อะไรพี่คนนั้นนะ
อ๋อบ่บ่บ่คนละคน
นี่
คนนั้นผมจักอยู่
จ้า
ไป
ใครเรียกใคร โอ้ ลมพาบนขึ้นห้องคนคนอำเภอวาน
บอกบ้าน
กลับขึ้นดินสกลนคร
นี่คือยูทูบ
คือวันฮอนานคือบึงพน
ยูทูบบ้านลุง ยูทูบบ้านคนกับไอ้งานลำอย่างเนาะ รับงานลำ รับงานลำ มีคนอ่าน
ยนแห้ง พอดีมันเอาเนื้อฟังบอก
อันนี้เราก็ตอนนี้เราก็พักลงเยี่ยมก่อนครับเยี่ยม
พักว่ะ
นี่ได้เก็บ
หาเสียเออ อ๋อโอ้ย
โอ้ย
เป็นไร
ประเทศอย่างมา
เป็นคอนทองขึ้นมา
แม่นบอกไปป้านางครับ
เออดูแลเอาคุณละ
โอ้ยเอิ้นไปอยู่เป็นกระสอบเลยมีไผไปจะคน
เดี๋ยวแบบคือเห็นบอลเจอต่อ
โอ้ยอยากแล้วครับ
คุยดอกไม้บ่เดี๋ยวนี้
เออใส่ละมีซิปกระสอบนี้แล้วเลย
เออชวนดอกไม้ให้เนี่ย
เออ
เออกินกาแฟก่อน
คุณรู้ว่าเป็น
ไป เออแม่ครูก็บริบรรณาอืม
อันนี้มีประโยชน์เลยเนี่ย
เยี่ยมมากเลย
กินเอาล่างไว้ว่าชงกาแฟเพราะว่ามันมัน
อืม
ห้อนห้อนมันมันก็ซื้อ
อ๋อบ่เป็นหยัง
ผมก็มาเห็นช่วงนี้กันหนัก
นะ
เป็นไรเห็นช่วงนี้เลื่อน
ไหน
เออเดี๋ยวนะของคอยนี้ ผมไปสองคอยขันเลื่อนข้านครับ
ผู้ใดเลื่อนผ่านมาทีมคอมเมนต์หยังอ่ะ
อืมแล้ว เขาเป็นอะไรไม่รู้
มันบ่เย็นแล้วนี่
ใจก็ให้เขาตั้ง
กำลังใจขนาดเนาะ
เออ
อืม โอ้ยหายใจเพิ่นนี่เนาะ
เอามาตรงนี้
แทงไปอีกแล้ว
ไม่นะ
เอามาไปส่ง
เออเออ
เอามาส่งแหช่องเนี่ยคอย
ไปยัง อืม
เออช่วงนั้น
เขาไม่ไปซื้อ
ต้ม
บอ
เอาพ่อช่องพอมา
พุทธไทย
จะไหน
ตั้งทางอยู่
เบิ้งหันมาให้เบิ้งเนี่ย
เอาสุดช็อตได้
เอายังไงอยู่บ่นี่
สองไหล
นึกว่าเช้าถ่ายแล้ว
นิกกี้
นิกกี้ ค่อยมาเห็นนะเรื่องนี่
ไล่มีแค่นี้แหละคนเบิ่งเลยสิบกว่าคน
มันก็ดีต้องมีสิบคน
เล่าเลยว่ะเล่าไร
อ่ะ
บ้าโอ้เอ้าคือเว้าคือหมู่เดียวได้หรอ คืออยู่ภาษาคือหมู่เดียวได้หรอลูกจิมมี่ เอ๊ะภรรยาเอาเอิญบ่
งูแล้ว เจ้าบ่เพื่อน
ว่า
เพื่อนตลอดชีวิต
โอ้คือข้าเพ
เอา
ได้เพื่อนโอเค โอ้
<laughs>
โดยชาตินี้หาเจออยู่
เดี๋ยวมาเรียกเอาเพื่อนที่เรียก เดี๋ยวมาอ้อนกับเพื่อนเบ้า
อืม ไปกี่วัน
โอ้โห
เออมาเนี่ยนี่
มันเราไปไว้ คือโพที่ลงเสือ
ยังว่า
มันกินบ่หรือเนี่ยไร
ว่าที่เขาเลยยังไม่ได้เสียดีนะ
ไม่ขอสติ๊กเกอร์
โอ้ ส่งไปร้อยเจ็ดสิบเก้าคือบ่ส่งให้คอยนี่
เอา
ไป
ลุงกิมมี่บอกให้ใส่แว่น <laughs> โอ้ ดีใจมากเลยลุงกิมมี่ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะลุงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อที่เป็นผู้นำพาคุณมาให้แม่ครูเป็นสมุนน้องๆนะขอบคุณจริงๆโอ้ยฝนนี่แต่เออมันไม่หยุดตกบ่ฝนวันนี้ หยุดตกหรือเปล่า
โอ้ย ฝนจะตกแล้วลูกนี่ใจดีวันนี้นะ
ก็คนมานาทุกคนวันนั้นดูสวยนะคะได้ดูอยู่นะคะดูแต่แม่ครู
โอ้แล้วก็มืออามัวฝนมาแล้ว
คุณพระนะคุณองค์ปกปักรักษาจิตใจศรัทธานะคะอยู่ทางนี้นะคะตลอดดูแลน้องทั้งสองนะคะแล้วก็อยู่บ้านเนาะดูแลลูกหลานนะถ้าไปปุ๊บก็ ทางนี้ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ ชอบนอนห้องแอร์เย็นๆขับรถพาแม่ครูกลับบ้าน เอ๊ะน้องจิมชอบนอนห้องแอร์เย็นๆเออนะคะอืมใช่เลย ถูกต้องพัชรานะคะ เอ่ออยู่ที่บ้านก็อยู่ที่บ้านยายก็มีนะคะก็แต่ว่ามันเป็นห้องแอร์รวมแล้วก็นอนกับคุณยายก็บอกเพื่อน อ่ากลัวคุณยายนอนไม่นอนไม่อะไรล่ะเขาเรียกว่านอนไม่อิสระเนาะอ่าเข้าไปนอนกับยายอย่างนี้นะคะมันก็นอนข้างนอกเพราะไม่เป็นเอาไปใช้พัดลม ส่วนแม่ผมก็เคยนอนกับยายก็ห้องแอร์นั่นแหละคุณนะก็นอนห้องแอร์กับลูกกับคุณยายเนาะอ่าวันนึงบอกน้องสาวก็เปิดห้องเออเปิดแอร์ไว้แล้วน้องก็บอกว่าอืมเพื่อนเพื่อนเออพี่พี่หนูเปิดแอร์ไว้แล้วนะนอนกับแม่เลยนะ ไปเดียวไม่ดูนอนกับแม่กับนะคะไม่ได้ไปไหนค่ะคุณพัชราคุณชราอ่า เออเอาเอาใจหน่อยเนาะค่ะคุณสุพรถ้าไม่มีแม่ปูที่นอนในรถเต้าหู้
ไปแล้วบอกเลย
ค่ะใช่ใช่นะคะเอรักเพื่อนค่ะ
โอ้มันขนาดไหนวะ
บอกอยู่ว่าอ่าเอาที่นอนที่มันพอดีหน่อยคุณนอนยังไงน่ะ
ไม่ได้ ดัง
อ่าก็ห่วงนะคะเพราะว่าเพื่อนชอบนอนนอนแล้วละเมอค่ะ นอนไม่ได้ละเมอนะคะอยู่นี่ก็นอนละเมอละเมอไม่ใช่ละเมออย่างอื่นนะเพื่อนน่ะละเมอพูดพูดพูดเหมือนพูดแบบเอ่อ
ใจสุดว่ะ
ใครคนใดคนหนึ่งวันนั้นก็พูดอ้าวนี่รายได้เอาแบ่งกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำบุญนะ ก็พูดเป็นตุเป็นตะค่ะ
ไม่ได้อัดเนาะ
อ่าเราเราฟังเสร็จแล้วเราไม่เราเราไม่อะไรนะคะเพราะว่า
คนจะเชื่อ มันบอกละอัดไว้
เดี๋ยวพูดแล้วนอนว่าเอ๊ะ
อัดไว้แล้ว
เออ
มีอะไรต่อเขาก็ไม่มีอะไรต่อเขาก็หลับไปนี่เราก็มาพูดใหม่ก็แสดงว่าจิตเพื่อน
โฆษณา
จิตก็เป็นจิต ลึกๆอ่ะ
โม่โม่โทรศัพท์กับแบกกระบวนเนาะ
มันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในเนาะ นะคะอยู่ข้างในค่ะการฝันกับละเมอนะคะมันก็ยายกับเนาะ
ดูผู้อ่านเนาะ หวานหวาน
อ่าเราเรียกว่าเพื่อนเพื่อนไม่มีอะไรในหัวเพื่อนอ่ะเพื่อนมีแต่การงานแล้วยังบอกทำแม่ปูอู้ดีใจค่ะ
แล้วก็กินที ที พี Coffee บวกโกโก้นะครับ
ดีใจก็จะมีใจกุศลนะแม่ปูบอกสาธุแม่ปูพูดอย่างนี้นะสาธุไม่แม่ปูไม่ไม่ทักทายนะไม่ได้ไปขยับไปอะไรปล่อยเขานอนต่อไปค่ะอารมณ์ดี อ๋อถ้าไม่มีปูนอนในรถเต้าหู้อารมณ์จริง